ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ เราสามารถเรียกร้องได้อย่างไร ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะคะ เราสามารถเรียกร้องได้ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกค่ะ และคู่กรณีนะคะ มีประกันภาคสมัครใจนั่นเองค่ะ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะคะ ในกรณีที่เรารอรถซ่อมนะคะ สามารถเรียกร้องนะคะ ได้ดังนี้ 1 นะคะ รถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลนะคะ ไม่เกิน 7 ที่นั่งนะคะ สามารถเรียกร้องได้นะคะ วันละไม่ต่ำกว่า 500 บาทค่ะ และ 2 ค่ะ เป็นรถนะคะ ที่นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่งเหมือนกันนะคะ แต่เป็นรถสาธารณะนะคะ สามารถนะคะเรียกร้องได้ค่ะ วันละไม่ต่ำกว่า 700 บาทค่ะ และรถนะคะที่มีที่นั่งเกิน 7 ที่นั่งนะคะ สามารถเรียกร้องได้วันละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีรถต้องรู้นะคะ เกิดเหตุแล้วเป็นฝ่ายถูกต้องรู้นะคะ แต่ถ้าดีกว่านะคะทำประกันค่ะ ต้องทำกับนายหน้ามืออาชีพที่ให้คำปรึกษาได้นะคะ ครูพี่นาทีมดรอาจารย์แดงค่ะ